ลูกน้องสุดยอดนายช่างใจดี
อืม นี่ไม่ได้เตรียมกับเจ้าของบ้านนะคะ
ว่าได้เตรียมว่าได้เตรียมครับ
เจ้าของบ้านพูดจากใจจริง
ว่าได้เตรียมกันเลย
เว้าแต่ไทยว่าที่เว้าลาวก็ลืมเรื่อย
ครับ
<laughs> โอเค วันนี้เป็นการรีวิวบ้านน็อกดาวน์
ครับ วันนี้จะส่งงาน
ส่งงานลูกค้าค่ะ
ก็หลาย
ส่งงานลูกค้านี่พ่อเจ้าของบ้าน
ไป
happy มากเลยค่ะ เจ้าของบ้านค่ะ
ครับบ้านสวยครับถูกใจครับ
นี่บ้านสวยถูกใจครับ ราคาก็ไม่แพงใช่ไหม
ครับผม
ค่ะวันนี้จะส่งบ้านให้ลูกค้านะคะลูกค้านี่คือลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับดีดีครับบ้านให้บอกไทยคือบอกอย่างนั้น
เว้าเล้าก็ได้เว้าเลย
ครับดีครับ
<coughs> เว้าเล้า
งามดีครับ
งามดี
สวย
ช่าง
ครับช่างนิสัยดี ให้แก่งานหมองได้แก่ได้เบิดครับ
เออโอเคถึกหรือแพง
บ่บ่สิว่าแพงกับบ่ว่าแพงสิว่าถือว่าถือปานกลางแต่คุณภาพนี่เยี่ยมครับผม
พอ จ้า เออ
คุณภาพเยี่ยม
ค่ะลูกค้าใจดีมากนะคะลูกค้าแถมเงินให้
ผม
ให้ช่างอีกสองหมื่นกว่าบาท <laughs> วันนี้เลี้ยงอีกนะคะเนี่ยมีเลี้ยงสังสรรค์ให้ลูกน้องอีกมีเบียร์หนึ่งลังมีหมูอีกเป็นสิบกิโล
ครับ <laughs> ครับ
อ่ะเดี๋ยวข้างใน
ครับครับ
เปิดเปิดไฟให้พี่หน่อย เออโอเคสวยงามมากค่ะผ้าม่าน หน้าต่างอลูมิเนียมอบขาว สวยงามมากลูกค้าพอใจมากค่ะ จ้ะ ลูกค้าอยู่ที่บ้านหนองม่วง ตำบลกุดเขาอำเภอ
อำเภอมัญจาคีรี
มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ
อันนี้นายช่างใหญ่ค่ะ กำลังติดที่ใส่สบู่ให้ลูกค้าอยู่
ๆเรื่องว่า
ห้อง เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเจ้าของบ้านใจดีเด้อลองมึงเด้ออยู่ว่า
เออพวกเราทำงานแบบ happy ค่ะ
เออ
สี ที โอ เอ กึ่งเงา เจ้าของบ้านใจดีมากพาชมบ้าน present ให้ ช่างด้วย ผนังนี่เป็นผนังเบานะคะ มีฉนวนกันความร้อน ว่าไปเรื่อยๆให้พี่นะพี่อัดไว้อยู่
ผมมองไปเรื่อยๆเนี่ย
จ้า
นี่แหละบัดน้ำตามตามนัดกันมองมันบอกว่าออกหรอก
<laughs>
อันนั้นกันว่ามันบอกว่าค่อยออกหรอก
จ้ะ ลูกค้าบอกว่าถ้าสนใจมาดูได้นะคะ
ดูได้ครับผม บ้านหนองม่วง ตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ บ้านพ่ออุทิศเอราวัณ
นี่
มาหาพ่ออุทิศได้เลย มากินมะขาม ยังของเอิญไทยมะขามเทศพ่อเขาเอิญด้วยกันบ่
บักขามเทศ
ครับ
<laughs>
มันก็งามเลยล่ะ
งาม
ตายลง
ข้างบ้านนะคะ จะให้พี่ไปนะ ข้างบ้าน สีกึ่งเงาสี ที โอ เอ กึ่งเงา นี่หลังบ้านค่ะ ยังสวยมีบัวให้ด้วยนะคะ เป็นบ้านน็อคดาวน์คอนกรีต ต่อไปจะทำลง YouTube เรื่อยๆนะคะ
อากาศมันร้อนแห้งนะมัน ง่วงเขาพ่อง่วงนอนพ่อ จังซี่ล่ะขาดกินขาดบ่ธรรมดาแล้ว เจ้ากับบ่เจ้าไปเฮ็ดยูทูบเบอร์จับอึ่งนี่ยังดีเด้ เห็นเห็นบ้านเขาไปจับปลาจับหยังเห็นเห็นบ่อันนั้นก็ได้เงินกันเนี่ย ขนาดปากกันนั่นตำหุ้งโอ้เจะของบ้านเพิ่นเนี่ย
เจ้าของบ้านเลี้ยง
เนี่ย โอ้น่ะ
คอหมูย่าง หัวหมูย่าง
ไทยซาซาเด้จะได้หรือเปล่า
ลูกน้องเหลือสองคนนะคะ
เมื่อกี้นั่งกินหลายๆมาบ้านไทยแล้วเออ
อืม อีกหกคนกลับบ้านไปแล้ว
สเปนแน่ครับ แบบแค่นั่งอยู่
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือทีมงานของพวกเรานะคะ แล้วมาถ่ายรูปหน่อยแล้วจะจบงานแล้ว นี่คือทีมงานของพวกเรานะคะ มาเรียงอยู่หน้าบ้านให้ถ่ายรูปหน่อยเร็ว เร็วๆ ไอ้ไทยมาถ่ายรูปเร็ว ตาลมาไม่